โดนแล้วตัวนี้ ครับผมก่อนไปตกเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อก่อนครับ ผู้สนับสนุนครับผมลุงจงหัวกอย
อ่า
วันนี้เรามาเทสหัวกอยครับ ส่วนผสมก็จะมี หัวเชื้อหัวลุงจงหัวกอยครับผม
ครับผม จะมี หัวเชื้อนะครับ ส่วนหัวกอยครับวันนี้ก็จะมีขนมปัง ขนมปังขาวนะครับ ขนมปังขาวแล้วก็ กะทินะครับผม
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผม
ได้ครับ แล้วก็
เกี่ยวชิ้น
เป็น ชิ้น
เกี่ยว
มันหมูนะครับ มันหมูหมัก ของจงนะครับ ก็จะคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับผม กลิ่นหอมมากเลยครับ
ใช้แค่3อย่างนี้ครับ ก็ตัวเกี่ยวชิ้นก็จะเป็น มันหมูหมักครับผม ก็บี้ให้มันแตกละเอียดเข้ากันครับ ต่อไปก็ใส่กะทิครับ นวดให้เข้ากัน ไม้แรกน่าจะต้องนวดให้แบบล้วนๆหน่อยเนาะ
ครับเพื่อให้อาหารแตกตัวครับ
ใช่ไหมอีก
นะท่านไหนถามว่าไม่ใส่กะทิได้ไหมได้ครับใส่น้ำที่บ่อ ตกก็ได้นะครับ ก็จะนวดให้เข้ากัน แล้วก็ลองปั้นดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ปั้นให้ได้เป็นลูก แค่นี้ก็หุ้มตะกร้อ เกี่ยวเม็ดโฟมแล้วก็มันหมูตกได้เลยครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวไปตกปลากันเลยครับนี่ก็โอเคแล้ว ใช้ได้ครับ ง่ายๆครับผม ก็จะมีตัวที่เราใช้เกี่ยวชิ้นก็จะเป็น มันหมูของลุงจงหัวตาลครับผม
ใช้คู่กับ เหยื่อนะครับ
ลุงจงหัวกอย
ลุงจงหัวกอยแล้วก็หัวตาลนะครับแต่วันนี้ผมนำหัวกอยมาเทสนะครับ
สามอย่าง
สามอย่างครับ
มีลุงจง
ขนมปังขาว
ลุงจงหัวกอย แล้วก็ปังขาวแล้วก็กะทิ
ครับ
แค่นั้นครับผมง่ายๆครับ
ง่ายๆครับไม่ต้องผสม นู่นนี่นั่นหลายอย่างครับ
หลายอย่าง
บางคนผสมหลายอย่างก็แล้วแต่แนวทางนะครับ
ครับผมอันนี้
แต่นี้คือถุงเดียวจบครับ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม
ครับผม
อยากเห็นผลต้องลองครับผมว่าดีจริงไม่ดีจริงครับผมต้องลองเองครับ
ครับ
อันนี้แค่เป็นแนวทางครับผม เผื่อนานาสนใจครับแนวทาง เหยื่อ
ก็จะเทสให้ดูกันเลยนะครับวันนี้ กับไม้นี้ครับ
นี่ครับ หมายใหม่ครับ เขียวกันเขียว หมุนสายคอสาย โดนแล้ว นี่